สวัสดีค่ะ วันนี้ที่นี่วันเสาร์นะคะแล้วป้านาย จะพาไปเที่ยวในเมืองอัลบูเคอร์กีนะคะที่รัฐนิวเม็กซิโกประเทศอเมริกา วันนี้อากาศดีมากแล้วก็ ไปเที่ยวก็มีเวลาวันหยุด2 วัน ไปเที่ยวกับป้านายนะคะ ชมวิวที่นี่เขาจะมีแคนยอนเยอะมาก กำลังเดินทาง ที่ปั๊มน้ำมันเขาก็จะมี ของขายนะคะ เรามาดูซิว่ามีอะไร ผู้ Hi. ดูซิ โอ้อาหารกระป๋องเพียบเลย ของใช้ของกินเยอะแยะ มาหาดู Red Blue นี่ Shells there. ซื้อ Red Bull ไปให้คนขับรถก่อน อ๋อนี่ก็มีของเก่าโชว์นะเนี่ย ดูสิ มีมา สกีก็มี โชคดีได้มาเห็นของเก่า เลื่อยก็มี ใช้กับไก่ มีนมไหมเนี่ย ช็อกโกแลต ก็มีรูปเก่ามีของเก่าโชว์เยอะเลย ก็เหมือนจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆเลยนะ มีทุกอย่างเลยค่ะ